สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอกนะครับวันนี้ก็มา เปลี่ยนจอครับผมเป็น MacBook Pro นะครับผม เอ สองสอง แปดเก้า นะครับผมอันนี้ก็คือรายการจอแตกนะครับ จอเก่าแตกนะครับก็ทำการเปลี่ยนแล้วครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจอแตกจอเสียนะครับผมก็มาให้ทางร้าน ตรวจเช็คเปลี่ยนรอรับกลับได้นะครับผม ร้าน Smile IT Service ก็มีทั้งหมดสิบสาขานะครับผมก็ลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับ Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับแล้วก็สาขาวัชรพล สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมแล้วก็มีสาขา Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับ ก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนจอครับ ต่อไปนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ